ภาพสองพี่น้อง น้องไบรท์ พี่บุ๊ค ต้องจากกันอีกครั้ง กอดลาน้ำตาท่วมเลย เป็นภาพความผูกพันของสองพี่น้อง น้องไบร์ท พิชญทัฬห์กับพี่สาวคนเดียวในสายเลือด ที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาพี่บุ๊คหลังจากแต่งงานกับสามีนักธุรกิจ และต้องย้ายครอบครัวอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นการถาวร ทำให้พี่น้องสองคนนั้นต้องห่างไกล รวมถึงน้าไบรท์ก็ยังต้องห่างกับหลานๆสองคนอีกด้วย จากภาพล่าสุดไบรท์ได้ขอพักร้อนจากการอ่านข่าวคู่กับพี่ยุทธ สรยุทธในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ เพื่อบินไปหาพี่สาวและหลานๆที่ประเทศฝรั่งเศส โดยเจ้าตัวนั้นจับมือเหินฟ้าไปกับโต๋ศักดิ์สิทธิ์สามีสุดที่รัก จนทริปเนี้ยโตและไบร์ทหลายคนนั้นก็เชียร์ให้มีเบบีเร็วๆ แต่ระยะเวลาเพียงอาทิตย์กว่าๆของน้องไบรท์กับพี่สาวดูเหมือนว่าจะสั้นไปจริงๆ เพราะวันนี้ถึงเวลาที่พี่สาวน้องสาวนั้นจะร่ำลากันแล้ว โดยในอินสตาแกรมของน้องไบรท์นั้นก็ได้เขียนถ่ายทอดความรู้สึกเอาไว้ว่า ลูกมีกันสองคนพี่น้อง แม่สอนแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโต วันนี้ลูกสาวแม่สองคนอยู่ไกลกัน แต่เราทั้งคู่เรามีกันและกันเสมอ แม่ช่วยคุ้มครองพี่บุ๊กและหลานๆ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ และอย่าลืมคอยอวยพรให้ลูกสาวคนเล็กของแม่ด้วย คิดถึงแม่สุดหัวใจค่ะ นอกจากน้องไบรท์และพี่บุ๊กจะน้ำตาท่วมใจแล้ว แฟนๆที่ได้เห็นโมเมนต์เนี้ยก็ทำให้น้ำตาท่วมเฟรมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ